กินคายสาบโคน กินโคนสาบควาย เห็นนาคันไทยแล้วเศร้า สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับผมนะ วันนี้พบกับผมนะครับ น้องวุฒินะฮะอ่ะวันนี้เรามากันที่ร้าน มอนเชอร์ คาเฟ่นะครับ ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วย อยู่ที่จังหวัดนครนายกนะครับผมนะฮะก็จะเป็นเกี่ยวกับพูดถึงคาเฟ่เนาะ ก็จะมีตลกแล้วก็จะมีนักร้องแฮ่ไม่ใช่นะฮะ เป็นคาเฟ่กาแฟนะครับ มีบรรยากาศดีๆมากนะครับผม เดี๋ยวนี้เราพามาดูว่าที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คอีกหนึ่งที่ไหม เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันครับผม ไป